นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้าย ตอนที่ 26 สองร่างที่ยังนอนกอดกายกันบนเตียง มีเพียงนาฏลดาที่ไม่ยอมหันหน้าไปหาสามีของเธอ ด้วยว่าทิฐิ ที่เขาบังคับขืนใจ มันทำให้เธอยังคงโกรธเขา ขณะที่เรนันโดรู้สึกคลายกังวลและโล่งใจ แต่ก็ยังโกรธตัวเองที่ยอมเชื่อคนอื่นง่ายๆอีกครั้ง เขาซุกจมูกที่แก้มนุ่มๆ หอมดังฟอดและยังกระซิบ โกรธหรอ อีตาบ้า ถามไปได้ เจ็บหรือเปล่า พอเธอเงียบก็ถามซ้ำ เจ็บสิยะ ถามไปได้ คนแสนงอน ผลักเขาออก ไม่ยอมตอบคำถามเขา แต่เมื่อหลุดจากร่างของเขาก็ทำท่างนเงน เพราะความเจ็บที่ถูกคนใจร้ายล่วงล้ำ ความเป็นสาวแบบไม่บรรยะบรรยัง เรนันโดอยากจะรั้งให้ร่างอวบอิ่มอยู่ต่อแต่เขาเองก็ต้องรับผิดชอบกับงานของเขา ซึ่งไม่มีเวลาอิดออดอยู่นานนัก รู้ด้วยว่าปัญหาอาจบานปลาย หากเจ้าของงานไม่ลงไปจัดการด้วยตัวเอง อย่างน้อยอลันก็ไม่ใช่ลูกค้าของเขาเพียงคนเดียว เขาติดต่อบอดี้การ์ดให้ขึ้นมาเฝ้าหน้าห้อง เพราะเขาจะต้องเตรียมตัว แต่จะให้ทิ้งเมียที่เขาเพิ่งรู้ว่าเธอยังบริสุทธิ์หลังจากที่มีข่าวว่าเธอเป็นเมียของลูกคนรับใช้และเป็นเมียของคนทั้งไร่ เรื่องไร้สาระที่เขาหลงกลเชื่อจนเผลอทำร้ายและทอดทิ้งให้นาฏลดาต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง ตอนนี้มีปัญหามากมายให้เขาต้องแก้ อยากง้อเมียก็อยาก งานก็ยังค้าง ทำให้เรนันโดต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน เขาเดินเข้าห้องน้ำซึ่งแน่นอนว่าเมียของเขายังอยู่ในนั้น คงเพราะโกรธจึงลืมล็อกประตูและเขาก็ไม่รั้งรอที่จะตามเข้าไป หญิงสาวตกใจที่ได้เห็นเขาตามเข้ามา หลังจากที่เธอเพิ่งเตรียมน้ำอาบ นี่คุณเข้ามาทำไม หญิงสาวถามเสียงแหลม เพราะยังอยู่ในชุดวันเกิด มาง้อเมียสิจ๊ะ ตอบเสียงหวาน หน้าตา เหงียมเจียมเพราะรู้ตัวว่าผิด ไม่ไหวเข้ามากอดมาหอม ก็เกลียดฉันนักหนาไม่ใช่หรอคะเราจะมาง้อทำไม ว่ากลับแบบมึนๆแล้วผลักมือปลาหมึกที่ยังลูบไล้ไปตามเนื้อตัวนุ่มนิ่ม ไม่เคยเกลียดแต่โกรธ จะยกโทษให้ไหมล่ะ นาฏลดาถึงกับอ้าปากค้างเหวอไปเลยเขากลับลำแบบง่ายๆ คนโกรธง่ายหายเร็วก็พูดไม่ออกไปเหมือนกัน ถึงกับอึกอึกอักอัก มีเสียงเคาะประตูเบาๆทำให้เลนันโดต้องถอนใจ ฉันต้องไปดูแลงานข้างล่าง เขาหัวเสียนิดหน่อย เพราะเธอยังไม่เข้าใจ แต่เขาต้องไปแล้ว จึงหันมาเสยคางเธอขึ้น แล้วกดจมูกจุมพิตลงไปหนักๆ อย่างโหยหาก่อนจะยอมปล่อยให้เมียสุดหวงเป็นอิสระ อย่าไปไหนนะ รอฉันก่อน รอให้ฉันกลับมาง้อก่อน เข้าใจไหม บอกเสียงอ่อน และสบตาเธอนิ่งนาน นาฏลดาไม่ได้ตอบกลับเขาแต่เธอก็รู้สึกมึนๆไปเช่นกัน เพราะตามเกมคนที่เคยกล่าวหาเธอไม่ถูก เขายังคงกอดเธอไว้ก่อนจะผละออก แล้วรีบไปแต่งชุด เตรียมลงไปจัดงานก่อนที่ยังเป็นห่วงนาฏลดาที่ถูกทิ้งให้อยู่ที่ห้องตามลำพัง หญิงสาวหันหลังให้เขาที่กำลังรีบอาบน้ำใต้เรนชาวเวอร์ แอบชื่นชมเรือนร่างงดงามสมชายชาตรีที่เธอหลงใหลได้ปลื้มมาโดยตลอด ก่อนที่เธอจะใช้เวลาคิดทบทวนเรื่องต่างๆ มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นและเธอไม่คิดจะอยู่รอเขา เพราะทั้งอายทั้งโกรธ เรื่องของเขากับพี่สาวก็ยังไม่เคลียร์ ไหนจะเรื่องที่เขาทำรุนแรงกับเธอ ทั้งที่เธอไม่เคย กับเรื่องบนเตียง ความสับสนวุ่นวายใจที่เกิดขึ้นวันนี้ มันทำให้เธอห่อเหี่ยวไปหมด แม้จะยอมรับว่าบทรักของเขาจะอ่อนโยนในตอนท้าย แต่เธอก็ยังมีหลายคำถามที่ค้างค้างสะสมที่สำคัญ เธอไม่อยากอยู่ที่นี่ เพราะอับอาย เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว จึงยังอยู่ในชุดคลุม เธอค้นหาโทรศัพท์เพื่อที่จะได้สั่งชุดจากโรงแรมที่เธอพักมาเปลี่ยนใหม่ แอสตันมาถึงโดยใช้เวลาเพียงไม่นาน เข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มอย่างรู้ทันไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเจ้านายของเขาเผด็จศึกเมียรักไปเรียบร้อยโรงเรียนอิตาลีแล้ว แม้ว่าเขาจะช่วยเคลียร์ปมกับอลันไปได้ส่วนหนึ่ง แต่เมื่อเห็นว่าเจ้านายของเขาลงมาจัดการกับงานใหญ่ที่เรนันโดเป็นเจ้าของงานเอง ก็ยังให้ความรู้สึกอุ่นใจมากกว่าให้เลขาของงานมาเคลียร์เรื่องให้ แอสตันคะ เนยอยากกลับบ้านได้ไหม นารดาทำเสียงอ้อน คุณเรนันโดบอกว่าให้คุณรออยู่ที่นี่นี่ครับ เขาบอกตามความจริง เพราะคราวนี้เจ้านายหนุ่มเป็นคนสั่งเขาด้วยตนเอง แม้จะคาโทษเอาไว้เรื่องที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของเจ้านายหนุ่ม แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้โกรธอะไรมากนัก ดูออกจะอารมณ์ดี ซึ่งคุณพ่อบ้านคิดเอาเองว่าคงจะสบายใจขึ้น เพราะได้ปลดปล่อยอารมณ์ แต่ทว่านารดาที่ยังไม่อยากอยู่สู้หน้ากับสามี ทั้งยังโกรธเขาอยู่ เธอจึงขัดใจจนเผลอทำหน้าตาบูดบึ้ง แต่เนยอยากกลับนี่คะ ถ้าเขาอยากคุยก็ให้เขาไปคุยที่บ้านสิ สาวน้อยขี้อายบอกอย่างขัดเขิน อยู่รอเถอะครับ ผมเองก็อยู่ด้วย ตอนนี้คุณผู้ชายกำลังเคลียร์งาน อีกไม่ช้างานก็เลิกแล้ว แอสตันบอกอย่างใจเย็นตามภาษาของเขา แต่เธอก็ยังไม่อยากอยู่ ได้แต่รับเสื้อผ้าจากพ่อบ้านมาสวม แบบไม่ค่อยจะสบอารมณ์นัก ท่าทางดื้อรั้นนั้นทำให้พ่อบ้านเผลอยิ้ม ส่วนทางด้านของชนทิชานั้น รีบพาคู่หมั้นกลับมาที่ห้องพักของเธอ โชคดีที่ณัฐนดลเชื่อเธอเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ใช่ว่าจะยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ เมื่อเธอร่วมรักกับคู่หมั้น เพื่อกลบเกลื่อนเรื่องแอบทำลับหลังคู่หมั้นหนุ่มแล้ว ก็ต้องจะหาเรื่องกลับบ้าน เพราะต่อจากนี้เขาคงไม่เชื่อใจเธออีกต่อไป ในเมื่อเขาจับได้ว่าเธอโกหก บอกเขาว่าจะกลับบ้านแต่กลับมาระรื่นอยู่ที่โรงแรมของน้องเขย ปากบอกว่าน้องเขยแต่หล่อนกลับกอดแขนเขาแน่นอย่างกับเป็นคู่รัก เมื่อเธอขอกลับบ้าน ณัฐดลจึงขอตามกลับมาด้วย แล้วอ้างว่าอยากจะขอตามมาพักผ่อน เนื่องจากเครียดเรื่องงานมาหลายวัน แต่จริงๆแล้วเขาแค่ตามมาดูพฤติกรรมของคู่หมั้นสาว ซึ่งชนทิชาเองก็จนใจเพราะห้ามไม่ได้ เขาอยากตามก็ต้องยอม เมื่องานเลี้ยงเลิก เรนันโดก็กลับมาที่ห้อง เขาเห็นพ่อบ้านแอสตันที่ยังยืนรออยู่ที่ห้องทำงาน ก่อนที่เขาจะไปยังห้องนอน เขาก็เมินหน้าอย่างหมั่นไส้ แกเตรียมตัวโดนหักเงินได้เลย แอสตัน พ่อบ้านยิ้ม รู้อยู่หรอกว่าเขาจะโดน แต่ต่อให้โดนสัก10 เดือนเขาก็อยู่ได้ เพราะไม่ค่อยได้กินได้ใช้อะไร ในเมื่อเขาเองก็ทำทั้งหมดไปเพื่อเจ้านายของเขา เมียของฉันล่ะ ถามเสียงห้วน พ่อบ้านยืดตัวตรง อยู่ที่ห้องนั่งเล่นขอรับ เรนันโดถามแก้เขินไปอย่างนั้นแหละ จริงๆเขาควรจะเพิ่มเงินเดือนให้สิ ถึงจะถูก เขาเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เห็นว่าเงียบผิดปกติ จึงมองหาก่อนจะเดินผ่านโซฟาชุดรับแขก ถึงได้เห็น นารดาอยู่ที่นั่น เธอกำลังหลับ ร่างอวบอิ่ม หลับสนิทอยู่ที่โซฟา เธอตัวงอเหมือนกุ้ง คงจะหนาวแอร์ เขาเผลอยิ้มออกมาก่อนจะอุ้มเธอไปที่เตียง คนเคยรังเกียจกลับมาทนุถนอมใส่ใจ เขาวางเธอลงอย่างเบามือ บนเตียงนุ่มที่มีการทำความสะอาด อย่างดีจนไม่เห็นคราบเลือดคราบเครื่องสำอาง ไม่รู้ว่าเรนันโดจ้องมองเธออยู่นานขนาดไหน เขารู้แค่ว่าเขายังคงยิ้มเมื่อเขาไล่ปลายนิ้วบนแก้มนุ่มและผิวพรรณอันอิ่มเอิบของเธอ และเขาก็ด่าตัวเองซ้ำๆว่า เขานั่นเองที่เป็นคนโง่ จบแล้วนะคะ ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้ายเนาะ ตอนที่ 26 นะคะ พอดีว่าวันนี้ตาไม่มีเวลาเขียนมากเท่าไหร่เนาะ เหมือนกับว่าตาต้องใช้สมาธิในการเขียนนะคะ ก็เลยอ่านเร็วด้วยแล้วก็ไม่มีเวลามากนะ ช่วงนี้ตายังมีอาการเวียนหัวอยู่นะ ต้องขออภัยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง มีคนบ่นว่ามันสั้นเนาะ มันสั้นตอนหนึ่งตอนจริงค่ะ แต่ว่ามันวันละ3ตอนเนาะ คุณต้องเข้าใจตาด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะหยิบปากกาแล้วมันจะเขียนได้เลยนะคะ เนาะ ต้องเข้าใจตาด้วยนะ ตาไม่ได้เขียนเอาไว้ก่อนนะคะ ตาเขียนหน้างานจริงๆ เขียนและเอามาลงเนาะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ย ตาเขียนมากกว่า 30 นาทีต่อวันนะคะ ตาก็ต้องขอโทษด้วยเนาะที่มันอาจจะไม่พอใจนะ พอดีเมื่อวานเนี้ยตอนมันสั้นตอนที่ 24 เนาะ มันสั้น เพราะว่ามันมีตอนที่ 25 ไงคะ บางคนอาจจะไม่รู้เนาะ ตาถึงได้บอกว่าให้เข้าไปดูใน playlist ไงล่ะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดคุณเข้าไปดูใน playlist นะคุณก็จะได้ทุกตอนแล้วมันก็จะไล่เรียงกันเนาะ ก็ให้พ้น2 ทุ่มไปก่อนก็ได้ค่ะคุณก็จะได้ฟังแบบต่อเนื่องเลยเนาะ มันก็ง่ายๆแค่นี้เองล่ะค่ะ ตาฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของตาด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรพูดคุยคอมเมนต์มาได้นะคะเกิดคำถามซีดีตาก็จะได้ตอบนะคะแล้วก็ไม่รู้สิว่าทุกคนอยากจะฟังตาพูดไหมเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้รอให้จบคลิปนะคะก็พิมพ์เลยอะไรอย่างเงี้ย ตาก็ พยายามบอกนะคะทุกคลิปเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะยังไงช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะเพราะว่าตาก็ยังมีหนี้สินนะคะ ขอบคุณนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ